Hello, Peter.
เอาละครับยกมือดักกวักมือด้วยนะครับผมรอบสุดท้ายรอบสุดพิเศษสาวๆหนุ่มๆเตรียมโยกเลยจ้าพบกับ Spider-man ไม่มีแขนกันดิ้นได้
Hello, Peter.
โอ้โหเกิดมากูเพิ่งเคยเห็นปีเตอร์ตัวขนาดนี้ไหนกูรอนิ้ววัดเดี๋ยวนี้แม่งตัวโคตรใหญ่เลยนั่นหรอโอ้ย
Hello, Peter.
Then bring it down hard. Sunday.
Hello, Peter.
ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใย
Hello, Peter.
This is only the beginning.
Hello, teacher.
I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school.
Hello, burger.
Burger.
Hello, freezer.
ฮะอะไรนะทำไมนะมีใครกำลังเรียกกูหรือเปล่าเดี๋ยวกูจับแม่งเลย
Hello, Bieber.
Oh, wow. Oh, wow.
Hello, Beaver.
ฮัลโหลชักกะเย่อ
Hello, Taylor. Hello, Major.
ถ้าเรามีความพอดีในชีวิตเราก็จะมีความสุขในทุกๆขณะที่เรามีชีวิตอยู่
ความพอดีมันเกิดจากความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ถ้าเรารู้จักสิ่งนั้นเนี่ย เราก็จะมีความสุขได้ไม่ยาก
Be careful what you wish for, Parker.
If I were a rich man, yagga digga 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 dum. All day long I'd biddy biddy bum. If I were a wealthy man.